ให้พ่อจ๋าดูหน่อยเร็ว ไป สกายออกไปเลยลูก สกาย ไม่มีเชื้อ อันนี้มีเชื้ออยู่ ไข่ เชื้อเดินดี นี่ก็เชื้อเดินดี แม่นี้ก็มีเชื้อ แม่นี้ก็มีเชื้อ แม่นี้ก็มี โอเค โอเคลูก โอ้ เก่งจังเลย นะ ใบไหนจะฟักออกมาก่อนเพื่อนนะ อ่ะ พ่อไม่กวนละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะลูกนะ